เม็ดสีแน่นมาก oh my god ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย โอ้โห เธอดู อืมขั้นสุด นี่ no filter นะจ๊ะ oh my god กึ่ง matte กึ่ง glow มันแนบผิวมาก คือมันปกปิด
แปดชั่วโมงแล้วนะ ตามสภาพเนาะยังอยู่ดีไม่เป็นอะไรเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับการแต่งหน้าลุคนี้แต่ว่าจะมา Review คุชชั่นตัวใหม่ของบ้าน JOVINA ค่ะ นางเนี่ยปรับสูตรใหม่แล้วเพิ่งออกนะคะ แล้วก็จะทำการขายเนี่ยประมาณวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ ก็เปิดตัวเนี่ยประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่านางมีโปรโมชั่นตอนแรกเลยนะคะ เหลือ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วเขาก็จะแถม blush ด้วยในไลฟ์ของคุณแก้มกี้นะคะ ต้องไปติดตามชมกันดีๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าคุชชั่นตัวใหม่ที่เขาปรับ formula ให้มันแนบผิวให้มันกึ่ง matte กึ่ง glow ติดทน คุมมันกันเหงื่อ อะไรแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ลองไปติดตามชมกัน วันนี้จะไป birthday วันเกิดน้องชายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันค่ะ นี่เพิ่งแกะเลยนะทุกคน ตัวนี้เขาเปิดขายวันแรกวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ ไปรอดูกันได้นะคะ ตอนเปิดขายช่วงแรกเหลือ ห้าร้อยยี่สิบ พอเหลือ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ยเขามีแถมต่อด้วยเป็น blush on แต่ว่ามีเฉพาะในไลฟ์ของแก้มกี้เท่านั้นนะคะ ต้องไปติดตามชม งั้นก็เตรียมเลยวันที่ สาม พฤศจิกายนสีที่หนูได้มาก็คือเบอร์ ศูนย์สาม ทุกคน เขามีทั้งหมด แปด เฉดนะคะ ก็ประมาณนี้ ตัวตลับ โอ้โห ก็คือเป็นอะไรที่แบบเป็นรอยมือเปื้อนนะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ พัฟทรงจีเวลเข้าซอกซอนซอนชัยนะ แล้วก็ไม่ได้มีถาดเกลี่ยมาให้นะคะ นางไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ปกตินะก็จะโค้มลงผิวเลย แล้วก็เน้นบางๆ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ สีเบอร์ ศูนย์สาม จะเป็นยังไง โอ้โห ขนาดเบอร์ ศูนย์สาม นะ ยังผ่องกว่าผิวหนูนะนิดนึงเลยอะทุกคน ถือว่าแบบใช้ได้เลยอะเม็ดสีแน่นมาก อันนี้คือสแตมป์เดียวแบบน้อยๆอะแบบแทบไม่เยอะเลยอะทุกคน oh my god ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย เธอดู อันนี้คือมาถึงหน้าผากแล้วยังเหลืออยู่เลย โอ้โห เม็ดสีเข้มข้นมาก แล้วให้การปกปิดแบบ อืมขั้นสุด อันนี้คือ before เห็นไหม before เห็นรอยสิวต่างๆใดๆนะ and after โห ปกปิดได้แบบให้ไปเลยแบบตอนเนี้ยเก้าเต็มสิบโหเกือบสิบเต็มสิบเลย มันปกปิดตั้งแต่ครั้งแรกคือรอยฝ้าหนูนาแบบจางไปเลยอะทุกคน oh my god นี่ no filter นะจ๊ะ โอ้โห ตัวเนื้อค่ะว่าจะมีความเหมือนแบบกึ่ง matte กึ่ง glow หนูนะชอบแบบนี้นะ เพราะว่าถ้า matte เกินมันจะแห้งเกินไปใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติ glow ก็จะรอดหรือเปล่าฉันเป็นคนหน้ามันอะไรแบบนี้ แบบนี้นี่คือกำลังดีเลยอะเป็นความ semi อ่ะเดี๋ยวขอไปลงอีกข้างก่อนนะ cushion นี้คือกว่าจะหมดตลับนี่ต้องใช้เวลานานมากแน่ๆเลย เพราะว่าแป๊บเดียวก็คือหนูนะว่าทั่วหน้าได้นะ เข้มข้น intense มาก นี่ขนาดเบอร์สามนะ หนูนะว่ามันแบบว่ายังผ่องขนาดนี้เลยอะทุกคนนี่จะบอกว่าจริงๆ ถ้ากดลงหนึ่งพัมดีๆนะ สามารถ tap ได้ทั่วหน้าแล้วได้ finish แบบนี้เลย อันนี้คือปิดกระแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งบางแบรนด์อะนากล้าพูดเลยว่าบิวเพิ่มบิวเพิ่มเนี่ยตรงกระยังปิดไม่ได้เลยนะทุกคน แต่อันนี้คือกระนี่ปิดได้แบบแทบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่นิดนึง แต่ว่าเรายังไม่ได้บิวเลย ถ้าบิวดีๆ คือยังไงก็ปิดได้ ตัวเดียวเอาอยู่ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย อันนี้พูดจริงๆ และผิวนางอะได้ความ semi เห็นไหม ไม่ได้ matte ซะทีเดียว แต่ว่าไม่ได้ glow จนคนหน้ามันเป็นห่วงอะมันแนบผิวมาก ใช้ง่ายอะมันเหมาะกับ everyday สำหรับคนที่ต้องการการปกปิด และอยู่ติดทนทั้งวันแน่ๆ เพราะว่าเนื้อแนบผิวมากแบบมากๆ อันนี้เขาปรับสูตรใหม่ทุกคนให้มันแบบแนบผิวมากขึ้น แล้วก็มีความ semi matte และดูความสีเนี่ยบอกเลยว่าสีแน่นแบบแน่นมาก โอ้โห แล้วสีเนียนมากนะว่าเบอร์สามเนี่ยเหมาะกับแบบผิวประมาณหนูนาเลยอะมันเป็นความที่พอดีผิวเห็นปะไม่ได้ผ่องกว่าเยอะ อันนี้นะเปิดแสงข้างหน้าอยู่ตรงนี้นะ มันก็เลยดูแบบว่าเออสว่างใช่ไหม แต่จริงๆ คือแสงแบบผิวธรรมชาติมากๆเลยทุกคน อันนี้คือหนูนาลงเป็นสกินแคร์แบบเนื้อเซรั่มบางๆ ลงกันแดด แล้วก็ลงตัวนี้เลยนะคะ ไม่ใช้ primer ไม่ใช้อะไรใด ๆ ช่วยในการเกาะยึดผิว เพื่อเป็นการแฟร์กับ wear test ของ JOVINA ตัวใหม่ตัวนี้นะ อันนี้หนูนาเซตแป้ง เน้นแบบว่า T-zone เป็นหลักนะคะ ประเด็นคือว่าตอนนี้มีแบบ new fav ของแป้งมาใหม่ทุกคน คือเขาว่าส่งมาให้หนูนา Review หลังจากที่นาแบบ Review ให้เขาไปแล้วอะก่อน Review คือหนูนาก็ใช้มาแล้วรอบหนึ่งแล้วนาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ได้เว้ย แล้วพอหลังจาก Review เสร็จแล้วทุกคนหนูนาใช้ไม่หยุดเลย แป้งของอะไรคะ นี่ Polly Rosy แป้งอะนะมีเยอะมาก แล้วมีคนส่งมาให้หนูนาลองแบบเยอะมาก แต่ว่าหลาย ๆ อย่างมันไม่ได้แบบว่าเอออยากให้เราแบบใช้ต่อขนาดนั้น แต่อันเนี้ยเธอสิ่งที่ชอบมากคือพัฟจริง ๆ ก็ไม่ได้ชอบมากนะ แต่นะชอบตัวเนื้อแป้งทุกคน มันละเอียดแบบละเอียดมาก เหมือน counter brand เหมือนรอล่าเลย อันนี้พูดตรงๆนะเนื้อนะ ดีตรงที่ว่าเขามีแบบเป็นตะข่ายมาให้ แล้วหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยตัวตะข่ายอะเอาแป้งออกมายากมาก เพราะฉะนั้นกดกดกดพอมาพัฟลงหน้าอ้าวแป้งหมดแล้วไอ้กดกดกดก็ไม่ค่อยขึ้นแต่อันเนี้ยกดนิดเดียวคือแป้งแบบกระเด็นออกมาแล้วอะพกพาง่ายด้วยเพราะว่าปิดอันนี้สนิทแป้งมันก็ไม่เปิดไง อันเนี้ยคือ Amazing ตรงอีพัฟเนี่ยแหละเพราะพัฟเนี่ยมันเอาแป้งออกมาง่ายมาก ไม่ได้แบบว่าสปอนเซอร์นะ แต่เอามาพูดเฉยๆ เพราะว่าจะ Review JOVINA แต่ว่าเออมาเซตแป้งให้ทุกคนดู ทุกคนและนี่ก็คือ finish look นะคะ บอกเลยว่าชอบผิวมากเพราะว่านางจะมีความจะ matte ก็ไม่ matte จะ glow ก็ยังไม่ glow ตอนนี้เพราะว่าเราเซตด้วยแป้งเนอะเพราะฉะนั้นเราก็เฝ้ารอระหว่างวันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ชอบผิวมากดูดิคือมันปกปิดแต่มันก็ไม่ได้cakey แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าวันนี้มันจะเคลื่อนตัวมันจะมันเยิ้มหยาจุดไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยววันนี้อัปเดตอีกทีแน่ๆนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตที่วันเกิดน้องนะ ว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ทุกคนอันนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ กินข้าววันเกิดน้องกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เจอก็คืออายไลเนอร์ลงมาขนาดนี้เลยเห็นปะอันนี้คือความเป็นจริงสุดๆ แล้วก็ส่วนอื่นมีตรงนี้ตกร่องนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้กินอาหารแล้วก็แบบน้ำมูกไหลแบบเยอะมากเห็นไหมตรงเนี้ยก็ว่าไม่ได้เนาะแต่จุดอื่นเธอผิวสวยมาก ดูแล้วความมันก็มีอยู่แค่ตรงจมูกนะตรงเนี้ยตรงหน้าแก้มเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ผิวโอเค แต่แบบเกลียดเกลียดอายไลเนอร์จังเลยอะฉันต้องทิ้งแท่งนี้ไปแล้วละมันไม่ใช่อะมันไม่ได้ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตอีกทีนะคะ ตอนค่ำๆเดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตนะจ๊ะ ทุกคนเรากลับมาเจอกันตอนสองทุ่มนะคะ กลับมาตอนนี้เนี่ยสภาพคือเปลี่ยนขึ้นไปนิดนึง หน้าเป็นคราบมากขึ้นทุกคน ก็ต้องบอกตามความเป็นจริง เพราะว่าเราเนี่ยมีคราบเกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ช่วงที่มันเป็นแบบหน้ามันๆแล้วก็ช่วงข้างจมูกเห็นไหม เห็นปะคือเป็นคราบๆแต่ว่าคือหนูนะไม่ได้ซับเลยอะทุกคนเข้าใจปะถ้าเกิดว่าระหว่างวันอะเรารู้ว่าแบบเราต้อง long day แล้วเราหน้ามันต้องมันแน่ๆเราก็ต้องซับหน่อยนึกออกปะแต่หนูนาคือไม่ได้ซับเลยนะพอเรารู้ว่าตัว cushion หรือรองพื้นเรามันเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องแบบเออรักษาคงไว้ซึ่งหน้าของเราให้ได้นานที่สุดนึกออกไหมก็อย่างที่บอกว่าหนูนาแบบว่าไม่ได้ซับไม่ได้อะไรเลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นคราบตรงนี้แต่ต้องบอกว่าผ่านไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงคือหน้ายังสวยอยู่เลยนะแต่อันเนี้ยมันคือประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะตามสภาพเนาะอาจจะเป็นกับเฉพาะคนหน้ามันหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่ว่าโดยรวมตรงแก้มเนี่ยยังอยู่ดีไม่เป็นอะไรเลยหน้าผากไม่เป็นอะไรเลยมีเป็นแค่ตรงช่วงนี้ตรงคางตรงนี้เคลื่อนตัวนิดหน่อยแต่ว่าช่วงตรงเนี้ยที่มันมันอ่ะมันจะแบบ crack นิดนึงนะแต่ถือว่าโดยรวมนะถ้าเกิดหนูนาทราบแบบนี้นะก็จะใช้ primer setting spray ใดๆก็จะช่วยได้มากขึ้นนะคะแล้วก็การซับหน้าระหว่างวันก็ช่วยถนอมให้รองพื้นหรือ cushion มันอยู่ยาวนานกว่าเดิมนาไม่ได้รู้สึกเสียความรู้สึกกับตัวนี้นะเพราะว่านาชอบ finish เขานาชอบสัมผัสนาชอบอะไรต่างๆ
และหนูนาก็คิดว่านาจะไปต่อนาจะใช้น้องเขาแบบใน everyday ด้วยนะคะ
ประมาณนี้นะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเตือนนะคะถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะอยากเห็นหนูนา Review cushion หรือรองพื้นตัวไหนก็บอกหนูนามาได้นะแต่จริงๆแล้วหนูนาแอบมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Elite Care ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้มา Review แน่นอนเพราะว่าต่อคิวที่นาจะต้อง Review แล้วนะคะอ่ะแล้วก็มีตัวศรีจันทร์ด้วยเออศรีจันทร์ตัวใหม่นะคะใครอยากดูคลิปประมาณไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ลงไปใน comment box ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเอาไว้มาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ